สุดปังเบลล่าราณีขึ้นแท่น CEO สาวเก่งส่องรายได้หลักร้อยล้านค่ะ เบลล่านางเอกสุดฮอตควบตำแหน่ง CEO สาวเก่งเจ้าของร้านคาเฟ่ชื่อดังปังสุดๆ ขยายสาขาสู่ใจกลางเมืองนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญไม่เพียงแต่ฮอตและเป็นดาราสาวเบอร์ต้นของวงการบันเทิง ก่อนหน้านี้เธอขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีที่ดิน มีทั้งติดริมน้ำและตามต่างจังหวัดที่บรรยากาศสวยงาม นอกจากนี้เธอยังสวมบทบาทในชีวิตจริงกับการเป็นนักธุรกิจหญิงสาวเก่ง กับการก้าวขึ้นเป็น CEO บริหารร้านคาเฟ่ขนมหวานชื่อดัง จ๊อบบานอฟฟี่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของสาวเบลล่าลุยจัดการธุรกิจตัวเองอย่างจริงๆ เรียกว่าทำตั้งแต่ผู้บริหารจนไปถึงแคชเชียร์และช่างที่ดูแลวัดความกว้างความยาวของร้านด้วยตัวเอง ก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่เธอตั้งใจทำมันมากส่งผลให้ร้านมีสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะล่าสุดเบลล่าก็ลงภาพของความสำเร็จของร้านที่มีสาขาเพิ่มขึ้นอีก แฟนๆหลายคนต่างเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เบื้องหลังความสำเร็จนี้นอกเหนือจากความสามารถของสาวเบลล่าแล้ว เธอยังมีกำลังใจสำคัญจากหนุ่มวินชวินที่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ ความรักของทั้งคู่จึงหวานชื่นและลงตัว สมกับตำแหน่งว่าที่ภรรยาของนักธุรกิจหมื่นล้าน และว่าที่สะใภ้แสนล้านแห่งเครือ CP เลยจริงๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเธอนั้นฮอตมากค่ะ มีทั้งงานอีเวนต์ เล่นละคร พรีเซนเตอร์ แบรนด์ต่างๆ และยังเป็นเจ้าของธุรกิจหากมาดูเรื่องรายได้แล้วหลักร้อยล้าน ตัวเลขนี้คงไม่ผิดไปสักเท่าไหร่ค่ะ